โอเคต้องขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TCV gaming กันนั่นเองนะครับผมก็ วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดกันอีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยว เราเข้าไปเติมโค้ดกันเลยดีกว่านะครับ โอเคนะครับก็ ให้ทุกคน กรอกรหัสโค้ดตามผมเลยนั่นเอง นะครับ วี ไอ พี อาร์ ที แล้วก็เก้านั่นเองนะก็ให้ทุกคนกดตรวจสอบการทำรายการได้เลยนะครับ โอเคนะผมแลกโค้ดสำเร็จแล้วผมก็ให้ทุกคนเข้ามาที่บัญชีตัวเองแล้วก็ดูตรงนี้ว่าเข้าหรือเปล่า เข้าที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองแล้วผมก็หกพอยต์นั่นเองนะ ก็สำหรับใครที่สนใจ ไอ ดี นะผมก็มีให้เลือกค่อนข้างมากมายเยอะแยะนะผม ก็เดี๋ยว ถ้ามีผู้ติดตามขึ้นเยอะๆผมก็จะ มาจัดให้ทุกคนดูถ้าใครอยากผมจัดก็ลองคอมเมนต์กันดูได้นะครับผม โอเคนะผมก็สำหรับวิธีการเติมก็เติมได้ทางช่องทางนี้เลยส่วนคลิปวิดีโอสอนเติมก็อยู่ทางด้านล่างนี้เลยนะผมก็สำหรับ วันนี้ก็ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับช่องผมด้วยนะครับผม ก็ส่วนลิ้งค์ใส่โค้ดผมทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์อีกเช่นเคยนั่นเองนะครับผม ก็ถ้าใครผมอยากให้ผมจัด ไอ ดี นะครับผมก็อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับผมสำหรับ คลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ